อุ้ย โอ้โห เห็นสีแดงๆมา รู้เลยอะไร โคมไฟน้ำหมึก
All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ก็อยู่กับช่อง PPVO กันอีกแล้ววู้ฮู้ และวันนี้เราก็จะมาเล่นแมป Roblox ชื่อ Dandy'swold วู้ฮู้ และวันนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ในแมปที่โด่งดังมากเลยนะใน Roblox นะ โอเค ไปเราจะไปเล่นกันเลย เดี๋ยวรอห้องก่อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอห้องเลยก็แล้วกัน โอเคตอนนี้ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดิ ไป โอเคเข้ามาเราก็เลือกตัวละครนะทุกคนเราจะเลือกเป็นกล่องนั่นเอง เราเคยเล่นนี่นะ เราเคยเล่นกุ้งอะนะ ไม่ดีหนึ่งหนึ่งหมดเลยฉะนั้นเราก็จะเล่นเป็นกล่อง ไปประตูเปิดแล้ว อุ้ย โอ้โหเห็นสีแดงๆมา รู้เลยอะไร โคมไฟ น้ำหมึก เดี๋ยวฉันปั่นน้ำมันให้เอง ระวังด้วยนะ โอ้ตอนนี้เสร็จไปแล้ว โอเคเครื่องฉันเสร็จแล้ว ว้าย เอ้ยฉันโดน โอ้ยฉันโดนไอ้ช็อกชิปมันกัด อันนี้ใช่ช็อกชิปปะ เดี๋ยว ตอนนี้ฉันเหลือแค่2หัวใจเป็นไงโบลิ่งตอนนี้เหลืออีกแค่เครื่องเดียวเท่านั้น โอเคประตูเปิดแล้ว หูฉันเหลือแค่1หัวใจอะพวกเธอไม่กี่หัวใจโอ้พวกเขาเหลือ3หัวใจเลยเหรอ เก่งจังเลย มีอะไรมาขายจ๊ะ นี่อย่าพึ่งจ้าอย่าพึ่งเครียดฉันมีของมาขาย อะไรอ่ะ เรายังไม่มีตังค์อะดิ ตังค์เราแค่นี้เองถ้าเราจะซื้อของช็อกโกแลตอะไรแบบนี้เราไปหาข้างนอกก็ได้ ขอให้โชคดีนะฉันไปแล้วล่ะ โอเคโอเคเรามาตั้งหน้าตั้งตาไปชั้นที่2กันเถอะ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่ง ฉันเก็บเทปก่อน ว่าไงโบลิ่ง เธอน่ารักจังเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไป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  ไป stamina ฉันจะหมดแล้ว โอเค มาเร็วเพื่อน เอ้า ยังไม่หมดอีกเหรอ สวย ฉัน เอาอะไรดีวะ เอานี้เอานี้เอาไหนก็ได้อันนี้ก็ อ๋อมันจะเพิ่ม stamina ให้เรา เอาเทปหายไปเลย ว้ายมันเห็นฉัน ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตชิพเดี๋ยว ไอช็อกโกแลตชิพอ่ะ ช็อกโกแลตชิพอยู่ไหนอะ ตอนนี้ฉันคิดว่าเครื่องหยอดน้ำมันน่าจะหมดแล้วล่ะ เครื่องปั่นน้ำมันน่าจะหมดละ ไอช็อกโกแลตชิพมาอีกแล้วนะระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะ นี่ไงเธอปั่นเลย แต่เครื่องปั่นจะเสร็จแล้ว ไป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  โอ้รีบเปิดแล้วรีบเปิดแล้วรีบอยู่ไหนรีบอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่ไอช็อกโกแลตชิมาช็อกโกแลตชิมาช็อกโกแลตชิมา เออฉันเข้าได้ทันแล้วเออ เหมือนเมื่อกี้จะมีเพื่อนตายนะเหมือนมือยาวเราจะตาย อ้าวมาอีกแล้วจ้าใครอยากได้อะไรไหมจ้า เฮ้ยฉันเอาผ้าพันแผลดีกว่า เออฉันเอาผ้าพันแผลดีกว่า ไปแล้วนะจ๊ะ ขอให้โชคดี ไป ว้ายไอตัวกอง ขอจับหน่อยได้ไหมจ๊ะขอจับหน่อยขอจับหน่อย ฉันคือเคปูระฉันจะกินไอโคไฟ ไม่อย่ามาหาฉัน ฉันปั่นไฟให้ ว้ายอย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่า รู้สึกว่าไอเทปูระมันจ้องมาหาเราโอเคเราจะใช้วิธีจุก จุกจุกเอ้ยมันไปแล้วเออ เดี๋ยวในห้องนี้มีเครื่องปั่นไฟป่ะ เฮ้ยใครตายอ่ะ ระวังไว้นะพวกแกถ้าฉันเห็นใครฉันจะจับกินให้หมดเลยเอ้ยอย่าทำฉันอย่าอย่าอย่า รู้สึกว่าเพื่อนหัวฟ้าเรากำลังโดน รุมนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราลงข้างล่างไปเก็บของก่อน รีบรีบฉันต้องเข้า เข้าลิฟต์ เออเข้าได้แล้ว โอเค เพื่อนเรามาเอาหัวใจเอาหัวใจเราอยากได้หัวใจ เพิ่มหัวใจ หัวใจเราก็จะกลับมามี3ดวง ไปรอต่อไป ไอ้กองอีกแล้ว ขอกินหน่อยได้ไหมจ๊ะขอจับหน่อยได้ไหมจ๊ะ เพื่อนระวัง ว้ายว้ายเพื่อนล่อไอเพื่อนกระจก รู้สึกว่ามีเพื่อนกระจกมาหาเราด้วย เย่ เย่ โอเคไปไปไปเหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นฉันจะกินเธอเอาแขะเอาหัวเธอไว้จะจับเดี๋ยวนี้ ว้าย เว้ยเราโดนลุมอ่ะ ลิฟต์อยู่ไหน ช่วยฉันด้วย นี่ไงเจอลิฟต์แล้ว กลับมาอยู่ตรงลิฟต์ก่อน เร็วๆรีบเข้ามารีบเข้ามา แง่แง่ฉันเข้าทันด้วยเย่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 ฉันเข้าทันฉันเข้าทัน เอาละวันนี้จะมีของอะไรมาขาย มีลูกอมสัตวรรษตรวจลูกสอบลูกอมช็อกโกแลตแล้วก็แฮฮอน แอร์ฮอน อยากได้อะไรไหมจ๊ะช่วยอุดหนุนหน่อยจ้า ไม่มีตังค์อ่ะป้า ลดให้หน่อยได้ไหมอ่ะโอ้ไปแล้วจ้าถึงเวลาแล้วไม่ลดให้นะ ไป เมื่อกี้ฉันโดนกัดแทบตายแน่ ไป ว้ายเราเจอแมวแม่ ว้ายว้าย เราเจอแมวว้ายขอร้องอะไรอย่าทับฉัน โอเค มันล้าสายตาแล้ว นี่เราเจอเทปุระทุกคน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ฉัน จะกัดแท้อย่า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 ไม่ เพื่อนเราโดน โอเคเดี๋ยวฉันจะทำหน้าที่มีประโยชน์นะจะช่วยปั่นน้ำหมึก ปั่นน้ำมันให้เอง โอเคไปไปถึงเวลาที่เราจะได้ขึ้นลิฟต์กันแล้วไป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  ลิฟต์อยู่ไหน ย่า มาเร็วเพื่อนมาเร็ว มาเร็วเอาเขาอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยเอาดีๆลิฟต์จะปิดแล้วนะ ลิฟต์จะปิดแล้วแล้วรีบเข้า เราเหลือกันแค่3 คน เอาอะไรดีอะ เอาวิ่งได้ดีดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าชั้นนี้เหมือนจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะ พิพิธภัณฑ์โชว์ป่าไม้อะไรเนี่ย โอเคว้ายเราเจอไอ้โบตึง ตอนนี้เราเจอไอ้โบตึง ระวังด้วยนะ เอ้ยเราเจอไอ้โบเหี่ยวดีตอนนี้ฮ่าฮ่า โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อน เพื่อนมีหัวใจ3ดาวพอดีเลย ไป3ดวง เทปุระมา หนีแล้วจะแอบอยู่ตรงนี้ เพื่อนวิ่งแล้วเพื่อน เดี๋ยวฉันคิดว่าฉันต้องอ้อมนะ โอเค ฉันอ้อมมาปั่นน้ำมันตรงนี้ได้เพื่อน เพื่อนเหลือ3หัวใจหมดแล้ว ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวแล้วทุกคน น่าจะเป็นเครื่อง ถือคลิป ไม่ฉันโดนจับตามอง ฉันเหลือแค่หนึ่งหัวใจแล้ว เอาล่ะจะซื้ออะไรไหมจ๊ะเราลองซื้อนาฬิกาไหมทุกคน นาฬิกามันจะมีอะไรวะ สามารถใช้ไอเทมนี้ได้สกัดเครื่องเท่านั้น สกัดเครื่องคืออะไรวะ โอเคเรามาอยู่ชั้นที่8กันแล้ว เฮ้ยน่ากลัวจังเลย โอ้เหมือนจะเป็นห้องครัวนะ เราเจอโบเหี่ยวอีกแล้ว โอเคเราต้องมาช่วยกันแล้ว โอเคลืมถ่ายตอนตายจบแล้วโดนในมือดึงอ่ะ <laughs> โอเคมาดูกันเราจะได้กี่บาท โอ้ได้105ดีเลยโอเคเพื่อนบายนะฉันไปแล้ว โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย